สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ คุณครูชื่อชนทิชาสอนฤทธิ์ชื่อเล่นชื่อคุณ Kru NAN นะคะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาล2นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยปฐมนิเทศค่ะ ในเรื่องของการแนะนำชื่อตนเองนะคะ โดยเด็กๆจะได้รู้จักชื่อสกุลของตนเองนะคะ โดยการพูดและแนะนำตัวเอง โดยเด็กผู้หญิงจะแทนตัวเองว่า สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง ชื่อเล่น เรียนอยู่ชั้นอนุบาล2ค่ะ และสำหรับเด็กผู้ชายนะคะ เด็กผู้ชายก็จะแทนตัวเองว่า สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย ชื่อเล่น เรียนอยู่ชั้นอนุบาล2ครับ สำหรับ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้แล้วนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆถ่ายเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆในการแนะนำตัวเองนะคะ มาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนของคุณ Kru NAN นะคะ รักษาสุขภาพร่างกาย หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ และต้องสวมแมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้ามาเจอกันสวัสดี มาเจอกันสวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้พบกับคุณ Kru NAN อีกแล้วนะคะ เรายังเรียนรู้ในหน่วยของปฐมนิเทศอยู่นะคะ วันนี้ Kru NAN ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของใช้ประจำตัวของตัวนักเรียนเอง เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ ที่หนึ่งก็คืออะไรเอ่ย นี่นะคะ รองเท้าเอาไว้สวมใส่เวลาเด็กๆจะเดินไปไหน เด็กๆก็จะสวมใส่รองเท้า เมื่อมาโรงเรียนคุณครูก็จะมีที่ ให้วางรองเท้าเป็นชั้นรองเท้าให้เด็กๆได้เก็บรองเท้านะคะ อันที่สองก็คือกระเป๋า กระเป๋าคุณครูก็จะมีลิ้นชักไว้ให้เด็กๆเก็บกระเป๋านะคะ โดยลิ้นชักคุณครูเนี่ยก็จะแปะสัญลักษณ์ต่างๆให้เด็กๆนะคะ เพื่อให้เด็กๆเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยตามสัญลักษณ์ที่คุณครูแปะไว้นะคะ อันดับต่อไปก็คือ แก้วน้ำเอาไว้ให้เด็กๆดื่มน้ำและเอาไว้เวลาเด็กๆจะ ไปเลยคะแปรงฟันตักน้ำไปแปรงฟันนะคะเนี่ยค่ะแก้วกับแปรงต่อไปอันสุดท้ายเลยก็คือที่นอนนะคะที่นอนคุณครูก็จะมี ที่เก็บที่นอนไว้ให้เด็กๆนะคะ เด็กๆเมื่อเด็กๆดูแล้วนะคะเมื่อกี้มีของใช้กี่อย่างเอ่ยเดี๋ยวเรามาลองนับกันดูนะคะ1 2 3 4 และ 5 มีจำนวนเท่าไหร่คะมี5ใช่ไหมคะเรามาลองนับกันดูนะคะ1 2 3 4 5 เด็กๆลองนับดูนะคะและกิจกรรมต่อไปคุณ Kru NAN ก็มีกิจกรรม เกมการศึกษามาให้เด็กๆลองเล่นดูก่อนที่เด็กๆจะไปทำใบงานในวันนี้นะคะซึ่งเกี่ยวกับใบงานที่เด็กๆจะทำในวันนี้ด้วยค่ะ กิจกรรมเกมการศึกษาในวันนี้ก็คือเกมจับคู่ภาพที่เหมือนกันค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะภาพที่1กระเป๋า รองเท้า แก้วน้ำมีทั้งหมดกี่ภาพคะ3ภาพนะคะ เรามาลองดูกันนะคะว่าเราจะจับคู่ยังไงดีนะ ไหนเด็กๆลองมาดูนะคะภาพที่1กระเป๋าจับคู่กับแก้วน้ำไหมคะถูกไหมคะแบบนี้ถูกไหมคะ อ๋อไม่ถูกนะคะเพราะว่ามันยังเป็นภาพที่ไม่เหมือนกันภาพที่ถูกต้องก็คือนี่เลยกระเป๋าก็ต้องคู่กับกระเป๋าใช่ไหมคะอันนี้ถึงจะถูกต้องนะคะ ต่อไป รองเท้าจับคู่กับกระเป๋าถูกไหมคะอันนี้ถูกไหมคะอันนี้ก็ยังไม่ถูกรองเท้าก็ต้องจับคู่กับ รองเท้าใช่ไหมคะอันนี้ถูกต้องนะคะ ต่อไป แก้วน้ำจับคู่กับกระเป๋าได้ไหมคะจับคู่กับกระเป๋าได้ไหมคะอันนี้ก็ไม่ถูกนะคะอันนี้ก็ยังไม่ใช่แก้วน้ำก็ต้องจับคู่กันกับแก้วน้ำใช่ไหมคะถึงจะถูกก็คือเกมที่จับคู่ภาพที่เหมือนกันเด็กๆก็โยงเส้น สมมติแก้วน้ำเด็กๆก็โยงไปหาภาพที่เป็นแก้วน้ำเหมือนกันนะคะกระเป๋าเด็กๆก็โยงไปหาภาพที่เป็นกระเป๋าเหมือนกัน รองเท้าเด็กๆก็โยงเส้นไปหา ภาพที่เป็นรองเท้าเหมือนกันเด็กๆอย่าลืมเขียนตามรอยปะที่คุณ Kru NAN กำหนดไว้ให้ด้วยนะคะ เรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ กระเป๋า รองเท้า แก้วน้ำ สำหรับวันนี้นะคะ คุณ Kru NAN ก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ เด็กๆดูแลตัวเองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ